ขอความเจริญในพระธรรมจมบังเกิดมีแดท่านผู้ชมทุกท่านได้ตั้งประเด็นเอาไว้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรใครทําได้ตามที่อาตมาพูดและดีใจ้าเอาตอมาชมเชยแต่ถ้าใครยังมีพฤติกรรมแบบนั้นแก้ไขีะแก้ไขแล้วสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยถ้าไม่ได้ทําด้วยตัวเองนะท่านนะไม่ชี้คนอื่นหรอกเพราะกลัวเขาจะถามว่าคุณทําได้ไหม คุณทําเป็นไหมคุณทําหรือ,อยัง <Okay. S 1> กัวนี้ที่ชี้ออกไปเนี่ยที่ที่แจงชี้เนี้ยชีย้นำชี้ชวเนเขาจะถามกลับมาทําไม่ได้จะไปพูดยาถาวาทีตถาการีพูดอย่างไรต้องทําได้อย่างนั้นพทธเจ้าท่านสอนเอาไว้แล้วเกิดมาเพื่ออะไรได้บอกกันทีแล้วเกิดมาเพื่อสร้างฐานะไม่ใช่ตรกะสร้างมรดกเกิดมาเพื่อหาความรู้แก้ปัญหาไม่ใช่เกิดมาเพื่อรอโชคชะตาดี เราเกิดมาเนี่ยเราต้องหาความรู้เพื่อแก้ปัญหาความรู้เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้ถ้าไม่มีความรู้แก้ปัญหาไม่ได้แล้วรู้เกิดจากไหนเกิดจากการอ่านการฟังการสนทนาการเข้าหาท่านผู้ที่มีความรู้อ่านฟังสนทนาแก้ปัญหาผู้มีความรู้มีคนอยู่ในเนี่ยรู้เจ้าหน้าที่ที่มาถ่ายทีวีกับหลานของ โยมที่แปรพระสังกิริตมา,าพ่อแม่กระบเดี๋ยวเื้อหนังสืออีกและนั่นป้าเจี๊ป้ากระบนท่านมันจะไปงานมหากรรมหนังสือเอแล้วมาเก็บเงินเวลาจะอาขอเส้นหนังสือมันก็จะมาอ้อนวอนขอเส้นหนังสือขอเส้นหนังสือบอกก็ให้มันไปซิมันจะหาเด็กกี่คนอ่านหนังสือนะตอนเนี้ย ไอ้ลูกคนจนไม่อยากอ่านมีแต่บ้านโทรศัพท์ลูกหลายคนมินิสัยอ่านหนังสือลงทุนม,มันไปแล้วเราก็ไปกอบติดกับมันก็นั่งอ่านกับมันก็มันติดสายเลือดเราคุณก็มีความรู้กันเด็กมันก็อยากมีความรู้เด็กรักการอ่านให้มันอ่านไปเด็กรักการอ่านก็ต้องเป็นรักการสนทนาเด็กรักการอ่านก็จะเป็นจะเพื่อนที่มีความรู้ในการอ่านก็จะเป็นจคนอีกหลายประเภทที่เป็นนักการอ่าน อาตมาจึงบอกเสมอว่าอยากจะหาเพื่อนดีในอาชีพใดๆก็แล้วแต่ให้ไปเลือกเพื่อนที่ร้านหนังสือให้ไปเลือกเพื่อนที่ห้องสมุดใครใช้ห้องสมุดมาหาวิทยาลัยประจำใครใช้ห้องสมุดนักเรียนโรงเรียนประจำรวมทั้งครูด้วยใครเข้าวัดฟังเทศใครชอบไปฟังสัมมนาอันนั้นครบไว้แต่ใครซื้อตั๋วไปดูหนังดูละครไปนั่งแชะแมะทั้งวันนะท่านนะฮะ เออเก็บเงินเก็บทองไว้งันนะฮะไปนั่งดูลิเกตด้ทั้งวันนะฮะเดีย๋ยวไปครบแนละ้วท่านไอ้ดูลิเกตนะดูได้แต่ทุกวันต้องหาความรู้เป็นญาติโยมเหมือนกันตื่นมาเนี่ยท่านหาความรู้หรืออย่างอาตมาตื่นมาต้องหาความรู้ก่อนสวดมนต์ก่อนแล้วหาความรู้ถ้าไม่มีความรู้แสดงว่าวันนี้อาหารไม่ได้บำรุงสมองเสียเวลาเสียเงินที่โยมให้มาฉะนั้นเราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อหาความรู้ไปแก้ปัญหาไม่ใช่เกิดมาเพื่อรอโชคชะตาดีสวดนบตนไหว้พระ รอโชคชะตาดีไม่ได้กินแล้วท่านมือที่ไหว้กราบเนี่ยไหว้วานไหว้วอนเนี่ยเอาเป็นมือที่แหวกไหว้แล้วเราจะข้ามพ้นห่วงมหานกคือความยากจนคือปัญหาได้นั่นคือการหาความรู้ไว้แก้ปัญหา